สวัสดีครับ ผมชื่อโมซาร์ทครับ ผมเป็นแมวจร นดเก็บเรามาเลี้ยง และก็มาสั่งสอนเรา เป็นแมวผู้ดี ผมน่ารักครับ เวลาเข้าห้องน้ำผมนั่งชักโครกครับ นี่ไงเป็นอุปกรณ์ในการฝึกนั่งชักโครก ทำแบบนี้ครับ พวกเราก็จะนั่งชักโครกได้แม่จะเอาทรายมาโรย แล้วก็ค่อยเจาะเจาะรูตรงกลางไปทีละชั้น ทีละชั้น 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 จนไม่ต้องใช้เลย เห็นไหมครับ เราก็ทุกวันนี้เราก็นั่งโดยไม่ต้องใช้ที่ฝึกแมวเลย เอ้ยสบายใจคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเก็บอึของเราเลย พูดไปหาว่าโม้ครับ เพื่อนๆของเราก็ทำเป็นทุกตัวเลย โมซาร์ทไม่ได้โม้นะ พูดจริงๆ พูดจริงๆ ดูหน้าก็รู้ว่าโมซาร์ทไม่ใช่เป็นคนขี้คุย นี่ไง ลูกสาวเราเอง วินเทอร์ก็นั่งชักโครกเหมือนกับเรานั่นแหละ ตอนแรกแม่ๆก็สอนเหมือนกับ โมซาร์ทเลย พอทำไปทำมาก็ทำเป็นทุกตัวเลย นี่ น้องชูมาว น้องสาวที่เข้ามาอยู่ทีหลังเขาก็นั่งชักโครกเหมือนกัน วิธีสอนก็วิธีสอนเดียวกัน หน้าตาฟินฟิน เนี่ยนี่ก็วินดี้แมวจรหน้าบ้าน แม่ก็ไม่รู้คิดยังไง อยู่ๆก็อุ้มเข้ามาในบ้าน ทุกวันนี้พ่อแม่เราก็สบาย ไม่ต้องมาเที่ยวนั่งเก็บอึฉี่ของเราทรายแมวก็ไม่ต้อง โอ้ยมนุษย์ช่างสบายอะไรเช่นนี้ โอ้โหยใครสนใจนะ อย่าลืมกดตะกร้าเหลือง สั่งซื้อได้เลย จะได้เป็นเหมือนพวกเราไง พ่อแม่จะได้สบาย มีเวลาดูซีรีส์เกากางแมว แปรงขนโอ้ยพวกเราจะได้สบาย ขอบคุณครับ โมซาร์ทไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ มีอะไรดีๆ ค่อยมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผมแมบอร่อยจริงเลยเท้าแมวเนี่ย